เรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนิยมช่างพินิจสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดพิษณุโลก พรรคเพื่อไทย ท่านท่านประธานครับผมได้รับเรื่องร้องเรียนจากพี่น้องประชาชน โดยเฉพาะ ในเขตพื้นที่อำเภอบางกระทุ่มนะครับ คืออยากให้ช่วยซ่อมแซมถนนนะครับข้ามคลองประตูน้ำนะครับคลองตะผู้บ้านท่านาหมู่สอง ตำบลไผ่ล้อม อำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลกนะครับเพราะว่า เหตุเกิดจากอุทกภัยตั้งแต่กันยาต้นกันยา หนึ่งยังซ่อมไม่เสร็จนะครับเพราะพี่น้องประชาชนเขาขี่รถอ้อมโดยเฉพาะพื้นที่ทางการเกษตรครับลำบากนะครับเพราะว่าน้ำมันก็แพงด้วยนะครับก็นี่คือเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองนะครับได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับจากผู้ประกอบการห้างร้านค้าไม่ว่าจะเป็นสถานบันเทิงต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของภาษีป้ายภาษีโรงเรือนครับวันนี้เองท้องถิ่นก็ยังเก็บอยู่ ถ้าถ้าไม่เก็บก็ไม่ได้ครับเพราะก็จะละเว้นอีกผมอยากให้เรื่องนี้นำเสนอมติครม.นะครับช่วยยกเว้นได้ไหมครับเพื่อวิกฤตโควิดเขาไม่มีรายได้อะไรแต่เขาต้องเสียภาษีซึ่งมันผิดหลักครับการที่จะเสียภาษีแล้วเราต้องมีรายได้แต่นี่เขาสั่งปิดนะครับมีภาระมีหนี้สินอยู่ก็ต้องมาเสียภาษีครับป้ายภาษีโรงเรือนอีกก็อยากให้ ท่านประธานทำหนังสือถึงนะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะกระทรวงมหาดไทยครับ เรื่องที่สามครับเรื่องนี้ก็ถือว่าเป็นปัญหาวิกฤตนะครับโดยเฉพาะเศรษฐกิจนะครับเรื่องของราคาน้ำมันนะครับเป็นไปได้ไหมครับที่ว่าสำนักนายกเองเนี่ยโดยเฉพาะท่านนายกเนี่ยจะตัดงบส่วนกลางนะครับที่มีตั้งห้าแสนกว่าล้านเนี่ยเอามาช่วยพยุงราคาน้ำมันตรงนี้เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งก็เป็นช่วยแก้ปัญหาวิกฤตเศรษฐกิจนะครับ ก็ปรุงฝากไว้นะครับสามเรื่องด้วยกัน ครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ
ครับต่อไป